เฮ้ย แปลกๆอ่ะ
เฮ้ยกลิ่นมันเหมือนขนมเลยอ่ะมันแปลกอ่ะเหมือนยาแก้ไอเลยอ่ะ
ใช่เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนเป็นแอดมินของช่อง Heavy TV นะคะ แล้วก็เป็นของ Heavy ทั้งบริษัทเลย
สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าค่ะทำอาชีพประสานงาน
สวัสดีครับ มาเฟืองครับ มาเฟืองเป็นครีเอทีฟครับ
สวัสดีครับ ชื่อดำครับ
แก้วแก้วตก
เป็นตัดต่ออยู่ครับ
อยู่ขายอยู่แถวไหนครับ
ขาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะตอมนะคะ เป็น project manager นะคะของ Heavy ค่ะ
กินน้ำอัดลมมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้โห ชอบมากปกติส่วนตัวก็คือ ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะแยกได้ว่ามันจะต้องแบบเป็นยี่ห้ออะไรดีกว่า
เวลาเข้าเซเว่นมันต้องซื้อแบบน้ำที่เราชอบที่สุดปะเราก็ไม่ได้กินทุกอันหรอกนั่น
หนูรู้แค่ว่ามันซ่า
จริงๆอ่ะจูนอ่ะเป็นคนชอบกินน้ำอัดลมมาก แต่จูนก็ยังไม่สามารถแยกได้นะว่าแบบว่ายี่ห้อนี้มันต่างกับยี่ห้อนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าแบบมันก็ไม่ได้มียี่ห้อเยอะอ่ะอาจจะเดาถูกบ้างแหละ
จริงๆ แค่ดมผมก็รู้แล้วนะ นี่แอร์ไม่ได้นี่แอร์ไม่ได้เปิดหรือผมร้อน
ยังไม่ไหว
เอาละ
ทายทายทาย
เหล้าขาว
มีฟองด้วยใช่เลยชัดเลยอย่างเงี้ย
ที่ใส่แก้วเป๊กก็พี่
อ่า
มันมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อมีชาเวฟ มีเซเว่นอัพ ไอ้น้ำขาวขาวอะค่ะ
สีใสๆอย่างงี้ ผมรู้เลย ผมกินบ่อย ผมชงกินทุกวันอ่ะ
สไปร้อยเปอร์เซ็นต์
เซเว่นอัพละกันค่ะ
สไปซ์ original
ซาแบบนี้ หวานแบบนี้ สไปซ์
ผมว่าสไปซ์ no sugar
น่าจะใช่อยู่นะ
แต่สีมันก็เหมือนสไปซ์แหละ
ลูกค้าต้องเข้านะครับทีนี้ ที่ทำท่ากินให้ด้วย
ปกติเห็นแต่แบบเซเว่นอัพสีเขียวป่ะ เออ อันนี้ก็โอเคถือว่าถูกนะ
ถือว่าถูก
ได้ยินจากเสียงเทก็รู้เลยครับอันนี้
มา
โอ้โห
น้ำเขียวนี่ของชอบเลย เวลาคอแห้งนี่ผมกินประจำเลย
โอ้โห แฟนต้าเลยกลิ่นขนาดนี้
สีเขียวก็จะมีแฟนต้า มีมิรินดา บิ๊กโคล่า เอส สียี่ห้อนี้ที่จะรู้จักสีเขียว ขอลองชิม
อืม มิรินดาน้ำเขียว
หนูว่ามิรินดาเพราะว่าแฟนต้ามันไม่หวานขนาดนี้
มิรินดา
เราว่าเป็นแฟนต้าละกัน
แฟนต้าน้ำเขียวตอบเลย
เฮ้ย
เอ้ยแต่มันก็สีเขียวคล้ายๆกันแหละ
ยี่ห้อนี้อร่อยนะครับอร่อยไม่แพ้มิรินดาเลยแวนตีคู่กินโชว์เลย
อีกแล้ว สีเขียวอีกแล้ว
งั้นก็เหลือแค่สอง choice แล้วแหละมิรินดาไม่ก็แฟนต้า
กินวันเดอร์
อาเจบิ๊ก <laughs> บิ๊กโคล่า
ผมว่าน้ำเดิมแหละ
เขาอย่าเอาอันเดิมมาทาย
เอา
ขอเดาอันเดิมได้ไหม <laughs> เดาแบบเดาอันเดิมสักสี่ห้าหกเจ็ดอันมันต้องถูกบ้างเลยวะแฟนต้า
แฟนต้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อาร์ซีน้ำเขียวรสใหม่
ค่ะมิรินดาน้ำเขียว
เอสน้ำเขียว
น่ะตอนแรกก็ว่าจะตอบแฟนต้าอยู่เหมือนกันแหละ
เสียงดัง
อุ้ยกระเด็น
เฮ้ยบอกแล้วว่าไม่ค่อยกินน้ำเขียวนะครับถ้าส่งมาก็จะกินบ่อยๆนะ
หันมาครับ
สีเขียวอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมีแต่น้ำเขียวว่ะ
ก็เหลือยี่ห้อสุดท้ายแล้วปะ
เหลือหลายยี่ห้อมีหลายยี่ห้อ
อืมมันไม่มีแล้ว
นี่ถ่ายกี่ take แล้วเนี่ยอันนี้ take เดิม อ๋ออันนี้ถ่าย
แล้ว
ถ่าย take ใหม่เหรอพี่ โหรสชาติโซดาเยอะมากเลย
น้ำเขียวติดต่อสามอันคือแยกไม่ออกแล้วเอสน้ำเขียวมา
แฟนต้า
มิรินดาครับมิรินดา
อ่ะมิรินดา
ถ้าให้เลือกระหว่างมิรินดากับเอสขอเลือกเอสเพราะว่าเอสมันแบรนด์คนไทยอ่ะมันน่าจะชอบแบบอะไรที่รสชาติจัดจ้านเดาว่าเอสค่ะ
นั่นไงใช่ด้วยปะ
อีตะกะเมื่อกี้คือแบบศูนย์เปล่าศูนย์เปล่ามาก
กลิ่นกรีนครีมนะครับสี่ร้อยมิลลิลิตรหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะครับ
พอแล้ว ต้องเข้าแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยโทษ โทษ
มีโค้กเป๊ปซี่บิ๊กอะไรอีกวะ
ไม่มีกลิ่นเลยดีกว่ากลิ่นแบบกลิ่นเบาบางมาก
โคลานี่คุณชินกินอยู่ยี่ห้อเดียวนะครับ
เอ๊ะอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยคือไม่มีน้ำตาลน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
โค้กน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะโค้กซีโร่
เอส โคลา
เป๊ปซี่สูตรไม่มีน้ำตาลครับ
อันนี้โค้ก no sugar ด้วยอ่ะ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่
ชัวร์นะ
ผมกินบ่อย เป็นไง
ปกติกินบ่อยผสมไหม
อ่า
โอ้โหชอบสุดแยกไม่ออก เฮ้ย
บอกแล้วครับว่าโค้กสูตรไม่มีน้ำตาลเท่านั้น
บอก
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
บอกเป๊ปซี่
ต้องเข้านะครับลูกค้า
มาเจอ
น้ำดำอีกแล้วทุกคนเมื่อกี้ตอบอะไรไปนะเมื่อกี้เป็นโค้กซีโร่อันนี้ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะรอดบิ๊กโคล่ากับเป๊ปซี่อะ
เฮ้ยกลิ่นมันเหมือนขนมเลยอะมันแปลกๆอ่ะเหมือนยาแก้ไอเลยอ่ะแต่อร่อยนะถ้าพูดอะไรผิดไปยังอร่อยอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะ
เฮ้ย แปลกๆอ่ะ ลองชิมเลยดีกว่า
ใช่เลย ใช่เลย โค้กโบราณอ่ะเคยกินปะ
โค้กน้ำไอ้น้ำจรวดอะนะ
เออใช่
เดาว่าเป็นเป๊ปซี่รสมะนาว
มันหอมนะมันเปรี้ยวๆเหมือนแบบมีมะนาวหรือมีอะไรอยู่อ่ะ
ยาแก้ไอน้ำดำตาอัปปาเช่ครับ กินแล้วโล่งคอมากเลยเนี่ย
มันตอบว่าอาปาเช่นะครับผม
คราฟโซดา เฮฟวี่ชัวร์
โคตรคราฟเฮฟวี่ค่ะ น่าไงรสชาติแบบเอกลักษณ์มากไม่เหมือนใครเลยต้องลองต้องลอง
เฮ้ยโคตรขาเปล่า ผมแอบหลอยกินอยู่บ่อยอยู่ ของใครแช่ไว้อ่ะเขาตามล่าอยู่ใครใครขโมย
คำตอบก็คือ
อุ้ย อุ้ยตัดตัดทายไหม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 
เฮ้ยตอบอาปาเช่แล้วอ่ะ
อร่อยครับนี่ครับโซดาโซดาคนไทยพันธุ์แท้นะครับทำเองกับมือนี่ครัวยังไม่ได้ล้างนะ เพราะว่าต้องการรักษารสชาติความคราฟของโซดาเข้าช่วงขายของได้แล้วเนี่ยยาแก้ไออะไรไม่มีนะครับเป็นเป็นมุกเฉยๆเป็นโซดาของเฮฟวี่ กิน